สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption สอง กันอีกแล้วนะครับ มาก็มาต่อกันเลยกับเนื้อเรื่อง ถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อใช่ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่แคมป์ใหม่แล้วนะอ่ะไม่ได้อยู่แคมป์เมืองหิมะแล้ว ตอนนี้มาอยู่แคมป์ป่าแทนครับ เนี่ยทำเลดีเลย วิวสวยงามมาก เป็นแคมป์ที่ผมชอบมากนะแคมป์นี้ มันธรรมชาติดีอ่ะ เออ เอามาคุยภารกิจต่อเลยแล้วกัน เอาให้ลุง มานอนเลยตรงนี้ นี่เอาตีนเขี่ยเลย
Careful not to work yourself to death there, Uncle. I was thinking.
<laughs> ทำงานเหนื่อยน่าดูนะลุงอ่ะ
Pay well? Oh,
มันได้ตังค์ไหมนอนเฉยๆเนี่ย
So, while the rest of us are busy stealing,
การที่เราออกไปหางานทำกัน ขโมยปล้นฆ่า
killing, lying, fighting to try to survive,
ดิ้นรนหาทางรอดกัน
you get to think.
นายก็เอาแต่นั่งคิดอยู่ที่นี่
It's a strange world we live in, Arthur.
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ทุกอย่างนะอาเธอร์
Do you want to head into town?
อยากจะเข้าไปในเมืองไหมเผื่อจะเจออะไรดีๆฉันมีธุระต้องไปทำเหมือนกันนะ
Find anything out? Sure. I got some errands to run. Great. Go check the horses are ready.
งั้นก็ไปเตรียมของให้พร้อม
You gonna take the old man into town?
แต่ถ้าจะเข้าเมืองเหรอ
Take us too?
พวกเราไปด้วยสิ
Well, what you got planned?
พวกเธอมีแผนอะไรกันล่ะ
We'll find something for y'all to do. We always do.
พวกเราถนัดหา เรื่อง
We're bored out of our minds.
ได้ผล เสมอ เราเบื่อจะแย่อยู่ แล้ว
Cooped up here for two weeks now.
ติดแฮงอยู่ที่นี่สอง อาทิตย์
Karen's about ready to murder Grimshaw.
คาเรนอยากจะถลกหนังคุณกิมชอแล้ว
Miss Grimshaw spare you?
คุณกิมชออนุญาตแล้วเหรอ
Can Miss Grimshaw spare you?
กิมชออนุญาตแล้วเห รอ
What's happened to you, Arthur?
เป็นอะไรอาเธอร์
Three young, healthy women want you to take them a robbing.
สาว สวยสามคนอยากให้คุณพาเธอ ออกไปปล้น
You're worried about house chores.
คุณกลับเป็นห่วงว่าใคร
Let's go.
ไปกันเถอะ
Fair enough. You got me. Come on.
ก็แฟร์ดีนะ
I can't believe we're going to see civilization.
ไม่อยากจะเชื่อเลยเราจะได้เข้าไปใน เมืองกัน
Feels like weeks since we did.
นานเป็นชาติเลย
Valentine.
วาเลนไทน์
Very embodiment.
ศูนย์รวมความเจริญ
Ladies are gonna love
สาวๆต้องชอบแน่
Okay, then. Let's go.
โอเค ไปกันเลย
All right. Out through the trees here, then take a left.
ไปเข้าเมือง เข้าเมืองกับไอ้ลุงกับสาวๆ พาสาวๆไปเที่ยวในเมืองหน่อย
Ladies.
สาวๆร้องเพลงหน่อยสิ ฉันมีผู้สาวอยู่เบอร์รีวิว ไม่ทันโบ๊ะบะเพราะเธอป่วยเต็มที่ ไม่ได้เยี่ยมเธอตั้งนานพอดู <laughs> เชียร์อ่านไม่ทันมันเป็นเพลงไม่ไม่ไม่ต้องอ่านแล้วกัน ขอผู้สาวขาเลาะได้ไหมสาวๆ เพลงนี้ไม่เคยฟังอ่ะ
Look at that coach. He's all over.
เอา รถม้าหลุดว่ะ
Get the horses! Damn horse!
ม้าหลุดออกจากรถ
Gonna get that fella's horse?
ไปช่วยเขาหน่อยได้ ไหม
There you go. It's very serious.
เอาไอ้ลุงป่วยป่วยอะไรวะป่วยการเมืองวะเนี่ย เฮ้ย
I thought you wanted to head into town.
อ่ะเดี๋ยวช่วยเอง
Yes, but this won't take long. Look at the poor fella.
เอา
Won't. He's an old man.
เอาเมื่อกี้จะกดช่วยนะเอาเชี่ยกดไม่ทัน <laughs> โทษทีนะลุงกดช่วยไม่ทันเมื่อกี้ หมดเวลาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวลงไปช่วยได้ไหม ลงไปช่วยได้อยู่มั้ง
There you go, really.
อ่าได้อยู่ได้อยู่โอเค
Friend?
โชว์สาวหน่อยเป็นคนดีโชว์สาว
Oh, the horse back from over there, could you?
Sure, no problem.
อ่ะไม่มีปัญหาลุงเดี๋ยวไปเอาม้ามาให้
It's the white one over there.
ตัวที่เขามาอยู่ทางนั้นน่ะ อ่าทางนี้ใช่ไหม ไปไปโชว์สาวหน่อยโชว์แมรี่เบธหน่อย
You can do it, Arthur.
นี่เป็นคนดีโชว์แมรี่เบธครับ
Easy there now, easy.
<laughs> จีบแมรี่เบธจีบแมรี่เบธคนเดียวครับคนอื่นไม่รู้ <laughs> ใจเย็นไอ้หนูมานี่ เฮ้ยแมรี่เบธชมด้วย เฮ้ยมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย เป็นไงพี่อาเธอร์เท่ไหม
Here.
อ่ะได้มาแล้วลุง
You're a gentleman, sir.
โอ้ยังเป็นสุภาพบุรุษจริง
No, not really.
ๆไม่ใช่ หรอกก็แค่
I was just trying to impress the women.
ผมแค่จะอวดแมรี่เบธอ่ะ
Well, anyway, thank you.
อ่ะขอบคุณนะโอเค นี่ผู้หญิงเสื้อม่วงเนี่ย
To Valentine!
แมรี่เบธครับ น่ารัก
You're turning into a regular old fairy godmother there, Arthur. What's that supposed to mean?
It means you got a heart.
คุณมีจิตใจดีนะอาเธอร์ถึงจะแค่เล็กน้อยแต่มันก็อยู่ในตัวคุณน่ะ
Inside, but and you have it, you repulsive old lizard.
แต่ไม่ใช่กับนายเลยไอ้ตาเฒ่า
Lizard?
Well, Arthur, I'm proud of you.
อาเธอร์ฉันภูมิใจในตัว คุณ
To be honest,
จริงๆนะถ้าพวกเธอไม่อยู่ตรงนี้
I probably would have robbed
ฉันคงปล้นเขาไปแล้วอ้าวเฮ้ย
Well, you did it.
นี่ขี่รถเบียดรถม้าเราทำไมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวบัดเหนียวเลย
Smell those sheep.
โอ้กินฝูงแกะ
Or is that ugly?
หรือว่ากินตะเท่ากันนะ
Very funny.
ตลกมาก
This looks like a decent little town.
ดูเป็นเมืองที่เงียบสงบดีนะ
Other people.
ในที่สุดก็ได้เจอคนอื่นๆสัก ที
In the mountains.
มองดูแต่ หิมะบนภูเขาแน่นอนว่า
Sure don't want to be back up there.
ให้ตายสิ
You think we should have asked Molly to come with us? Oh, no.
ไม่ละตอนนี้คุณโฮเชเธอดูสูงส่งคนละชั้นกับพวกเราเลย
Or to do any real work. She's a society lady now.
งานเธอก็ไม่ต้องทำ
Go left here, down the main street. Sheriff's office on the right. Sure you can pick up some bounties there, Arthur.
สำนักงานในอำเภอ
Heaven forbid you put your head on the line.
Yeah, that's a young man's game.
Ooh, yes. We can get up to some mischief here, all right.
เริ่มแผนการชั่ว ร้ายกันได้
Just remember, keep a low profile.
จำ เอาไว้อย่าเป็นจุด สนใจ
Will you remember that, though, Arthur?
คุณทำได้ไหมล่ะอาเธอร์
Not.
แน่นอนว่า ไม่
Park up down the end there, near the stables.
อ่าจอดรถมาไว้ตรงนี้
Well, I'll be damned.
เฮ้ยจอดดิอย่าไหลอย่าไหล
All right.
เอา ละมาถึงแล้ว
Here we are, just like I said.
อย่างที่บอกเลย
Cultural center of civilization.
เมืองศรีวิไล
Man at his finest.
มีแต่ความเจริญ
Okay, what are we doing?
แต่เท่าเราไปทำอะไรกันดี
Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does. Put the women to work.
With pleasure.
ส่งเด็กเราไปทำงาน
We start at the saloon.
ด้วยความยินดีเจ้าค่ะ
Okay, just stay out of trouble.
โอเคอย่าก่อปัญหานะอย่าทำตัวเด่นเกินไปล่ะ
Don't get yourself hurt.
Right, I need to get something from the store.
ฉันจะไปซื้อของที่ร้าน หน่อย
We'll see you at the general store when you're done.
Come on, ladies.
มาเจอกันที่หน้าร้านนะ สาวๆ
Square in Paris. I imagine Paris and
โอเคแยกย้ายกันครับ
So that's how you see yourself, is it?
มาไอ้ลุงจะไปร้านค้าใช่ไหมมา
Maniac?
In my youth, I used to be known as the One-Shot Kid.
ไอ้หนุ่มนัดเดียวจอด
Okay.
โอเค
I'm not gonna ask why.
ฉันไม่อยากจะรู้ว่าทำไมนะ
You are a sad man, Arthur Morgan.
นายช่างน่า เศร้าจริงๆนะอาเธอร์มอร์แกน
But I know you love me.
แต่ฉันรู้ว่านายรักฉัน
Desperately.
ใช่เลย
You're my favorite parasite.
นายเป็นปรสิตตัวโปรดของฉันเลย
No.
ไม่สิไส้เดือนสิตัวโปรดของฉัน
Ringworm is my favorite parasite. You're my second favorite parasite.
ส่วนนายเป็น ปรสิตอันดับสอง
Very funny.
I lied.
<laughs> มีค่าน้อยกว่าปรสิตเลยเนี่ย
Ringworm, then rats with the plague.
เอ้ยมีค่าน้อยกว่าไส้เดือนเลย
Shut up. This is the place now. Come on.
อ่าไปไปเข้าไปเข้าไป
Morning.
So, what do you need?
มาซื้ออะไร
A drop of whiskey for a start.
อ๋อซื้อ วิสกี้
You know, something to pass the time while we're waiting on the women.
อ่า
Always thinking ahead, ain't you?
ไอ้ลุงซื้อวิสกี้มากินย้อมใจแล้ว
Pick out a cigar.
อ่าเราก็ ซื้อบ้างดีกว่า
A cigar always focuses the mind, I find.
ไอ้เดี๋ยว ซื้ออาหารม้าก่อนดีกว่า
What are you saying?
Oh, you seem a little scattered, Arthur.
แครอท แครอท
Trust old Uncle.
Full stock list in the catalog here on the counter.
อ้าวมันอ๋อมันให้ซื้อซิก้านี่หว่า
Whiskey's on the top shelf, nearest the door.
บังคับ บังบังคับซื้อครับ อืม โอเคซื้อมา
If you're done, I'll meet you outside. I won't be too long.
เดี๋ยวขอแครอทก่อนครับจะเอาไปบำรุงม้าหน่อย เอา ไฟบังคับนี่หว่า มันให้ซื้อแค่ซิก้าโอเคไม่ซื้อก็ได้
So, you're actually buying for once? You feeling all right?
อ้าวก็ซื้อได้นี่หว่าเอ๊ะทำไมเมื่อ กี้มันไม่ขึ้นให้กด
Young folk got no respect for their elders no more.
อ้าวร้อนแล้ว
What do you reckon?
อ่ามาซื้อมาซื้อ มา
No salt.
Well, this here's a sheep town, and the lamb's the best in the state.
Now I know what the smell is.
Well, that's a ripe cheese, all right.
เฮ้ยไม่ใช่จะเอาแครอท โอเคได้แค่นี้ ไป
Look at this. A jaw harp.
What is this list of yours?
เดี๋ยว ลุงซื้อของอยู่ เดี๋ยวเรานั่งรอข้างนอกก็ได้
Here's to your good health, sir.
อืมดื่ม เพื่อสุขภาพ
<laughs> It's a funny world.
โลกมันช่างเล่นตลก กับเรานะ
This time in my career, I pictured myself being married to an heiress.
ฉันคงได้ แต่งงานมีลูกสักโหลแล้วตอนนี้ เอาเมาเมาจนหลับเลย
Gentlemen, I think I got something good.
ฉันเจอของดีแล้วสุภาพบุรุษ
I snuck into this fancy house.
ฉันแอบเข้าไปในบ้าน หลังใหญ่อะ
Acted like a servant girl. Usually works.
ทำท่าทีเป็นสาวใช้ได้ผล ด้วย
Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace.
ได้ยินว่าพี่น้องเธอออกทริปอะ จากนิวยอร์ก
Train full of rich tourists, and then same day and then cruising off to Brazil.
รถไฟที่เต็มไปด้วยนักท่อง เที่ยวร่ำรวย จากนั้นก็ล่องเรือต่อไปที่บราซิล
A train laden with baggage and
รถไฟบรรทุกสัมภาระ จะผ่านเข้าเขตป่า
passing through a bit of deserted country at night
ลึก ช่วงกลางคืน
as to get to the docks in time for the palace.
ก่อนไปถึงท่าท่าเทียบ เรือ
Someplace called Scarlet Meadows.
ที่ไหนสักแถว
Yeah, I know it.
อืมฉันรู้จักนะ
Yeah,
ใช่ใช่อยู่
it's right out there in New Hanover.
ฝั่งขวาใกล้ๆกับ
Right, it's real quiet.
นิวฮันโนเวอร์
Yeah, sounds good.
ฟังดูดี นะ
Where's Tilly and Karen?
ทิลลี่กับคาเรนอ ยู่ไหน
I think at the hotel, they were picking up some drunken fellas that they was gonna rob.
คิดว่าน่า จะอยู่แถวโรงแรมอะ เห็นหิ้วคนเมาไปด้วยเอาไปปล้นแน่ๆเลย
Why?
Seemed easy. They have been gone for quite a while.
พวกเธอ หายไปพักใหญ่แล้ว
Guess I'll go see if there's any
ฉันว่าฉันไปดูหน่อยดีกว่า
Oh, there's Tilly over there.
อ่านั่นไงทิลลี่อยู่นั่นอ่ะ
That does not look ideal.
เอ่อดู ไม่ค่อยดีเลยนะ
Excuse me.
ขอตัวนะ เอาทิลลี่เป็นอะไร
You thought I wouldn't find you, Tilly?
You can go kiss a damn snake for all I care. Get off me! Get off of me!
เฮ้ยทำอะไรสาวในแก๊งเราอ่ะนาย
Been looking?
หยุดเลยนะ
Get your hands off her,
เอามือของแกออกไปซะ เพื่อน
Who are you?
A friend of mine.
เขาเป็นเพื่อนฉันเองอ่ะปล่อยเธอซะ เฮ้ยดีเดี๋ยว
Whoa.
ยังไม่ต้องใช้ปืนใจเย็นๆ
Exactly.
You wanna find out?
ว่าไง อยากมีปัญหาไหม
You're making a big mistake, Tilly Jackson.
เธอทำพลาดครั้งใหญ่ แล้ว ทิลลี่แจ็คสันนะ
Get lost.
รีบไปซะ
I ain't doing this with you.
เรื่องไม่จบง่ายๆหรอก
Mary Beth, they're across the street.
ไปหาตาเท่าแมรี่เบธ กับแมรี่เบธไป
Thanks, Arthur.
Uncle! Look after her.
ตาเท่าดูแลเธอด้วย
I'll go see about Karen in the hotel.
ฉันจะไปดูคาเรนในโรงแรมหน่อย
Grace has been quiet.
Can I help you, sir?
ให้ช่วยอะไรไหมครับ
Here she's been going to this room somewhere.
I'm looking for a girl came in here earlier with a drunk fella.
เออผมมาหาผู้หญิงคน หนึ่งอ่ะ เธอเข้ามาที่นี่กับผู้ชาย
Mid-twenties, blonde, you'd remember her.
อายุยี่สิบกลางๆผมบอล
Yeah, they're in two B upstairs. Are you, uh, a friend of his?
อ๋อพวกเขาอยู่ห้องสอง บีชั้นบน
A friend of hers.
เป็นเพื่อนของเธอเหรอ ใช่แล้วเพื่อนผมเอง
No trouble now, please.
ไหนคาเรนอยู่ห้องไหน อ่ะห้องนี้ใช่ไหม เฮ้ยเสียงเสียงมีอะไรกัน เฮ้ยทำอะไรกัน แกเป็นใครวะเพื่อนเธอไง
Her.
ออกไปซะเพื่อนฉันจ่ายมานะ
The hitter, you goddamn animal.
ไอสัตว์นรก
Come here!
เอาเอาทำอะไรทำอะไรเราทำอะไรเพื่อนเรา
What the hell are you doing here?
เธอขึ้นมานี่ยังไงเนี่ย
Trying to play him? Not very well.
กะจะหลอกมันนะแต่จบไม่ สวย
You okay?
โอเคไหม
Fine.
โอ้ย โอ้ยหน้าหน้าเปื้อนเลือดเลย
You sure?
โดนต่อยเลย
Nothing. Nothing to worry about. Just
ไม่ต้องกังวล
men. But
ก็แค่ผู้ชายแต่
stupid bastard.
ไอ้บ้านี้ มัน
Stupid bastard was boasting about the bank.
คุยโอ้อวดเรื่องธนาคาร
Bank?
ธนาคารเหรอ
Sure, I know small town banks are usually a waste of time, but
ใช่ฉัน รู้ว่าธนาคารเมืองเล็กๆมันไม่น่าสนใจนะแต่
it is a livestock town.
ที่นี่ เมืองค้าสัตว์
There's lots of cash sometimes.
บางทีอาจจะมีเงินบ้าง โอเค
Keep investigating.
ค่อยสืบต่อไปแล้วกัน
I will.
ฉันจะสืบดู
After you.
เชิญคุณก่อนเลย
Thank you, Arthur.
ขอบใจอาเธอร์
I don't much like being saved, but when I have to be.
I understand.
You okay? Sure.
เธอไม่เป็นไรนะแน่นอน
He only punched me. I punched him a lot harder.
อาเธอร์อัดมันซะยับเลยเอาละ
Hey, who's that guy over there looking at us?
นั่นใครมาจ้องมอง เราอะ
Weren't you in Blackwater a few weeks back?
สองสามอาทิตย์ก่อนที่แบ็กวอเตอร์
Me? No, sir. Ain't from there.
Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellas.
ผมเห็นคุณแน่ๆกับพรรคพวกอีกเป็นกลุ่มเลย
Me? No. Impossible.
ผิดไปไม่ได้ฟังนะเพื่อน
Listen, come here for a minute.
ช่วยมานี่สักเดียวสิ
Come here.
มานี่ก่อนเร็วเข้าไป
I don't like this.
ไม่เข้าท่าแล้ว
Go get the girls home.
รีบพา ผู้หญิงกลับไป
We're gonna go have a word with our friend.
ฉันต้องคุยกับเพื่อนเราหน่อย
Just a word. Yeah!
เฮ้ยเฮ้ยมันจำหน้าเราได้ปะ
Just borrowing it.
ตามตามตาม เดี๋ยวไปปากโป้งบอกตำรวจ
Get back here right
ว่าเราเป็นแก๊งโจรไม่ได้
Oh, no.
หลบครับหลบครับรถมันแรง
Yeah! Yeah!
ไปไหน เอาอ้าวล่วง
You have to help me!
อ๋อยังไม่ล่วง อ่าเกาะไว้เกาะไว้ท่านนะ
I can't get up!
ได้โปรดช่วยด้วย
Why are you telling lies about me?
ทำไมนายต้องโกหกฉันด้วย
No!
ไม่ไม่ฉันจำผิด เองอะเพื่อนฝูง
I, I got it wrong, partner.
ฉันพลาดไปแล้วขอร้องละ
I got it dead wrong. Now please help me up.
ช่วยฉันขึ้นไปที
I ain't never been in Blackwater.
ฉันไม่เคยอยู่แบ็ควอเตอร์
Then why are you chasing me?
แล้วคุณไล่ตามผมทำไมกัน
I've got an unfortunate face.
เห็นท่าไม่ชอบมาพากลอะ
Yes,
ผมด้วยขอร้องละดึงผมขึ้นไปที
pull me up,
ได้โปรด
please. I can't hold on much longer.
ผมไม่ไหวแล้วอ่ามามามา
All right.
ช่วยก็ได้
You okay, partner?
ไม่เป็นไรนะพักพวก
No.
ไม่
No, I am not.
ผมไม่เป็นไร
I'm a mess.
ผมแย่เลย
Well, you ain't dead.
ก็ยังไม่ตายนี่
There is that.
นั่นสินะ
Jimmy Brooks.
จิมมี่บรูค
I think it's best for both of us.
คิดว่าจะดีกับเราทั้งคู่ นะ
Pretend this never happened.
ถ้าไม่เคยเจออ่าไม่ เกิดเคยเกิดเรื่องนี้ขึ้น
Oh, I agree.
ผมเห็นด้วย
You saved my life.
คุณช่วยชีวิตผมไว้
You're a good man, and I, uh,
เป็นคนดีและผม
here. You want a pen?
นี่
It's one of them steel ones.
ปากกาเหล็กอะของแท้เลย
Hmm. That was very kind of you.
โอ้มีน้ำใจจังนะ
But I'm not a good man.
แต่ผมไม่ใช่คนไม่ดีหรอกจิมมี่บรูค
Jimmy. Not usually.
ไม่เลย
You see,
รู้ไหม
I was in Blackwater.
ผมอยู่ที่แบ็ควอเตอร์จริง
I killed people.
ผมฆ่าคน
And maybe I should have killed you.
และไม่ แน่ผมอาจจะฆ่าคุณด้วย
Should I have killed you,
ผมควรจะฆ่าคุณไหม
Jimmy Brooks?
จิมมี่บรูค ผมเหรอ
I never saw you.
ผมผมไม่เคยเจอคุณเลย
Not, not now, not now, never.
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเลย
I think we have an understanding.
คิดว่าเราคงเข้าใจตรงกัน
Of course we do.
แน่นอนที่สุด
Jimmy Brooks.
จิมมี่บรูค
I will remember that.
ผมจะจำชื่อเอาไว้
I've got a good memory.
ในความความจำผมดีนะ ผมผมไม่เคย
I haven't.
ผมผมไม่เคยเห็น
Not, not one lick.
ไม่รู้อะไรเลย
Not one cent in this here old mine.
เออเงียบเงียบปากไว้เลย อย่าไปบอกใครนะว่าเราเป็นโจร
Come on.
เดี๋ยวจะ ตามไปปิดบัญชีครับ
Have a nice day now, sir.
เออโชคดี โอเคแครอทฟรีเก็บหน่อย อืม
Yep.
โอเค เดี๋ยวเข้าไปเมืองคืนก่อน เอาม้าใครมาเนี่ย เอาไปคืนเจ้าของก่อน
Hey! My horse!
เฮ้มาฉัน
Am I glad to see
โอ้โล่งใจยัง
Here's your horse back, friend.
ฉันเอามาคืนแล้วเพื่อน
You really were just borrowing it.
โอ้นายแค่ยืมจริงๆด้วย
Appreciate it.
ขอบใจมาก โอเคคืนมา เฮ้ยภารกิจอยู่อยู่ใกล้พอดี อ่ะทำอันนี้ต่อเลยแล้วกัน
<laughs>
อ๋ออันนี้มาหาฮาเวีย
Oh, Arthur!
โอ้อาเธอ ร์มานี่สิ
Arthur, come here, come here, come over here. I want you to meet our friends.
นี่มีคนอยากแนะนำให้ รู้จัก
Nice to meet you.
ยินดีที่ รู้จักครับ
Well, ain't you just the toughest team?
ไม่เห็นเหมือนที่เพื่อนคุณโม้ไว้เลยนะพ่อ หนุ่ม
Oh, you be quiet, Anastasia. Anyone can tell this one is a pussy
ใครๆก็ ดูออกว่านกกระจอกไม่ขัน
cat.
Exactly, yes.
<laughs> แน่นอนเขามันดูไม่ได้เรื่องหรอก
He's a pussy cat. Ain't that so, Arthur?
อย่างนั้นใช่ไหมอา เธอร์
You say,
ว่าไงก็ว่างั้น
how much you cost anyway?
ว่าแต่
Well, ain't that a nice way to talk to a
น้องขาย เหรอไม่สุภาพเลยนะ
Oh, I didn't know I was talking to a lady.
Excuse me.
ขอตัวละ
Well, I must say,
บอกได้เลยว่า
you got a fine way with women, amigo.
ลีลาจีบสาวของนายสุดยอดไปเลยเพื่อน
Yeah, regular dandy and a charmer. Where's Bill?
Oh, man.
บิวอยู่ไหนอ่ะ
I dread to think about it.
ไม่อยากนึกเลย
Hey, hey, hey.
เอานั่น ไง
There he is.
บิวอยู่นั่น
Are you about to kiss that guy?
เอ้ยทำอะไรของมันน่ะ
Oh, and we have our answer.
เอาเอาต่อยกันซะแล้ว เอาเชี่ย เพิ่งบอกไปแท้ๆว่าอย่ามีเรื่องกันในเมือง ไม่พ้น สุดท้ายก็ต้องมีเรื่องอยู่ดีครับ ไอ้บีเว้ย เฮ้ย อุ้ยบีบคอบีบคอแล้ว มามาต่อยมาบล็อกอุ้ยบล็อกไม่ทัน มา เออ เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน มานี่ เอาต่อยเลยนี่ สองลุมหนึ่งครับไม่เรียกว่าหมาหมูครับเรียกว่าสามัคคี ทอมมี่ไม่ต้องยุ่งเลย อุ้ยพี่บึกพี่บึกพี่บึกมา เอาเอาเอาเราอุ้ยโดนโดนล็อกคอ ปล่อย ปล่อย จะไปช่วยเพื่อนปล่อยครับ อย่ามายุ่งเออ เฮ้ยหาเวียโดนแล้วหาเวีย เฮ้ยพี่บึกมานี่ อุ้ย โอ้ยโดนจับเคลี้ยงครับ
You want some too, huh?
โอ้โห เคลี้ยงออกนอกหน้าต่าง
Pretty boy. Pretty boy? You're kidding me. Pretty boy?
มา ตัวใหญ่เราคิดว่ากลัวเหรอ มาเลยต่อยกันกลางสายฝน โคตรจะคาร์บอยเลย มา โอ้ย โอ้ยล็อกคออย่าล็อก อย่าล็อกครับผมชอบฟังเพลงอินดี้ผมไม่ชอบล็อก อุ้ย โอ้โห headbutt โดน headbutt
You must be.
ยันยันมาได้อยู่ ไปทำไมเรามอมแมงมา ทำไมมันสะอาดจังวะพี่บึกสะอาดมากเลยโอ้ยโดนจับกด ปล่อยปล่อย เออนี่ยันใครไว้ มา ทีตูบ้างละไอพี่บึก ต่อยต่อย ต่อย ต่อยเก่งเลย
Stop!
หยุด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 ได้โปรดขอร้อง
Stop! Please, please, I beg you, stop.
ละ หยุดเถอะ
Come, sir. You won the fight already.
กูชนะแล้ว แค่นี้พอแล้ว
Surely that's enough.
What business is it of yours?
มันเรื่องอะไรของนายวะ
Business.
เปล่าหรอก
No business, sir.
เปล่าหรอกครับเออแค่
Please, I beg you.
ขอร้อง ผมขอร้อง นี่มีคนมาห้ามก่อน ไม่งั้นพี่บึกเละครับ แต่เราก็เละเหมือนกัน
Making new friends again, I see, Arthur.
นะเนี่ยสภาพ <laughs> มอมแมมไปหมดแล้ว
Look who we found sniffing about.
ดูที่ว่าเรา เจอใครแถวนี้อ้าวดัส
Josiah Trelawney.
เทเลนี่
Very same.
ดูดีเหมือนเดิมนะ
I thought you'd gone to New York.
คิดว่านายกลับนิวยอร์ก แล้วซะอีกอะ
And miss all this glamour. You must be joking.
ล้อกันเล่นแน่ๆเป็นไงบ้าง
How are you?
Well,
ดี
quite well indeed.
มันเจอเล่นเลย
I went to Blackwater looking for you gentlemen.
ฉัน กลับไปแบ็กวอเตอร์ตามหาทุกทุกท่าน น่ะ
You're not very popular there, it seems.
ไม่เป็นที่ต้อนรับเท่าไหร่เลย
Ah,
ไงฮาเวียลชาว
Javier, Charles, I've missed you.
คิดถึงพวกนายจัง
And Bill, looking as well as can be.
แล้ว ก็บิล ยังไงก็อย่างนั้น
Gentlemen,
สุภาพบุรุษ ยินดีที่ได้พบ
always a pleasure.
You're right. We ain't too popular in Blackwater.
นายพูดถูกพวกเราอ่าไม่เป็น ที่ต้องการอะไร
There's a lot of money there.
And young Sean, it seems.
ไอ้หนูชอนด้วย
Sean,
ชอนเหรอ
found him.
นายเห็นเขาเหรอ
Yes,
ใช่
I have.
ผมเห็นนะ
He's being held by some bounty hunters,
เขา ถูกพวกล่าค่าหัวคุมตัวไว้
trying to see how much money the government will pay them.
กำลัง จะดูว่ารัฐบาลจ่ายค่าหัวให้เท่าไหร่
I know he's in Blackwater.
ฉันรู้ว่าเขายังอยู่แบ็กวอ เตอร์
There's talk of them.
แต่เขากำลังจะเคลื่อนย้ายแล้ว
We step foot in Blackwater.
คืนเราก้าวเท้ากลับไปที่แบ็กวอเตอร์อีกแล้วก็นะ
Well, then we're dead men for sure.
แต่ตายศพไม่สวยแน่ เลย
There'll be Pinkertons all over the place, but
พวกพิงเกอร์ตันเต็มไปหมด
if he's alive, we gotta try.
เลย
Of course.
It's you they want, Dutch.
เขาต้องการตัวคุณดัต อยู่แล้วล่ะ
Always is. Charles, go find out what you can, carefully.
ชาวไป เช็คดูว่าพอทำอะไรได้บ้างระวังตัวด้วย
Josiah, take Javier.
โฮเซเอ่อ
Arthur,
อาร์เธอร์ ไปล้างหน้าล้างตาซะ
go get yourself cleaned up. Join them when you're ready.
แล้วค่อยตามไปสมทบ นะ
What about me?
Well, exactly. What about you?
อ๋อเตรียมเตรียมตัวไปช่วยเพื่อนครับเพื่อนโดนจับ
What does that mean?
เว้ยหน้าแดงไปแล้วอาเธอร์ <laughs> ต่อยครับต่อยกันในดินครับ เฮ้ยมีไม้กางเขนด้วยป่ะใช่ไหม อ๋อไม่ใช่น่าจะเป็นหน้าต่างนี่มากกว่า หน้าต่างที่พี่บึกเคลี้ยงเราออกมา <laughs> โอเคกลับแคมป์ดีกว่า ไม่มีม้าด้วยเนี่ยม้าหาย อ้าวม้าหายก็วิ่งไปแล้วครับ
Hello there.
เฮ้ยพี่พี่เออผมยืมม้าหน่อยครับยืมม้าหน่อยยืมม้าหน่อย
Horse, mister.
You gonna die today?
เอามาคืนตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ขอยืมก่อนแล้วกัน ถ้าเดินคงคงไกลอ่ะ <laughs> ขี่ม้าดีกว่า